เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปคุยอีกรอบแล้วเราไป
เป็นไงมั่งดีขึ้นไหม
เฮียเฮียจะไปกับผมก่อนนะเฮียไม่ได้เล่นอยู่
เป็นไงอ่ะ
เฮียอยากลง
มันก็มีเข้าอยู่นิดนึงอ่ะ
ไอ้นิดนึงไม่เป็นไร
ทีไปไหนอ่ะจะได้คุยทีไปไหนวะ
เนี่ยอยู่ในวอลแต่ไม่พูดอ่ะ
ที
ชอบ
เฮียมารับตรงกลางหน่อยดิไปต่อไปบ้านเฮลเปอร์ไปคุย
ไม่ต้องไปไม่ต้องไปไม่ต้องไป ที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  ไอทีทีอยู่ป่ะที
มันเลยเวลานี่เขารวมที่ไหนเนี่ย
ไม่ไม่มันถึงได้ได้
มันได้ถึงสี่
สามทุ่มห้าสิบ
สิบพี่เออสี่สิบห้าสิบ
ไอทีทีอยู่ไหนวะ
ในในดีในดีซีเขาไม่พูด เฮ้ยเสียงไมค์ใครอ่ะ
โอ้ของเขียวขอโทษ
ไอเขียวมันก็เหมือนเดิมเลยต้องแล้ว
ไอเขียว ไอเขียวนั่งฮอ
อะไรนะ
เขียวเขียวเขียวปิดปิดไมค์ auto ไว้นะ
โอเคโอเค
อ่าใส่ปลอกแขนนะครับทุกคนใส่ปลอกแขนด้วย
เนี่ยแค่แค่แค่เฮียเอาปืนยิงกดก็จบแล้ว
ใครเรียกว่าใครใครเรียกเป๋ปืนเบี้ยวอะ
พี่ฮัลโหล
แล้วที่มาบ้านใช่เฮลิเปอร์ป่ะหรือเฮลอะไร
เฮลเฮลิเปอร์
เล่นเกาะไหมเล่นเกาะไหม
frame rate พี่หายไป
ดูแล้วเฮียเฮลิเปอร์ใส่ปลอกแขนมาเลยที่สภาเมื่อกี้
มันต้องรีของ
ตอนแรกตอนแรกทีไม่รู้ไงเขาไม่ได้ใส่กั๊กไม่ได้อะไร
ฮัลโหล
แล้วเขาไปทำอะไรอ่ะ
ว่าไง
เขาเขาเดินมาเขาเขาขับตามมาบ้านแล้วก็มาถามว่า
อะไรนะ
หรือเปล่า
frame rate หาย frame rate หายไปร้อยกว่า
ไม่ได้มีใครอยากถ่ายรูปเลยแต่แอครอแล้ว
ใช่
โอเคเดี๋ยวถ่ายให้
เขาแบบแจมแจม
ชูนิ้วกลาง
แจ่มแจ่มไม่ได้เดี๋ยวพี่หนูปิดนู่นปิดนี่มาเยอะอยู่อ่ะกลัวเล่นไม่ได้
อย่าเลยพี่อย่าพี่ ทีอยู่ไหมทีที
เอาขี่รถมาแล้วนะขี่รถมาแล้ว
โหลทีอยู่ปะเนี่ย
ทีอยู่ป่ะที
โหล
ว่าไอทีไม่เล่นไอทีเป็นคนเล่นปะวะ
ไม่ได้ถ่ายให้แล้วพี่เอาไว้กลับบ้านก่อนค่อยถ่าย
พี่ถ้ามิกมาทันไหม
หนึ่งห้าสามหนึ่ง สองสามห้า
เฮ้ยตัวครับจะจะต่อยพี่หรอ ถ้าแล้วแล้วถ้าแล้วถ้าพวกมันมีไม่ถึงเจ็ดอ่ะ
ไม่ได้มันต้องตามคนมาให้ครบคุยกันไปแล้ว
อยากด่าแล้วเฮียคันปากว่ะ
นั่นแหละถ้าเกิดครบห้าไฟไว้ก็ย้าย
อันนี้อันนี้พี่เดินเดินเดินไปบัฟได้ไหมพี่เงี้ย พี่ตาม
เกมน้องชาย
พี่ใส่เกาะกันไหมพี่
แต่แล้วแต่อยากเล่นเลยครับถ้าถ้าอยากใส่ของก็ใส่ใส่ก็ตัวเอง
กูละแสบหูแทน
เสียงไมค์โคตรดังเลย
บัฟ อันนี้อันนี้บูธฝั่งเดียวกันเอง
ไม่กูไม่ลั่นเลยไอ้เฮียไอ้หน่อยวะ
โอ้โหย
ปรับปรับเท่าไหร่เนี่ยปรับขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
บูธแปดร้อยอ่ะ
ใครพี่ใครหนูยอม หนูขอแค่หนูได้แบบบัฟสุดอะวันเนี้ย
ลองมาเช็คขึ้นดิ
ไหนไหน
มาเช็คขึ้นตรงกลางนี่ตัวเขียวอะ
ฮัลโหลพี่ลองพี่ทำอะไรอะพี่
โอ้ยเหี้ยแต่ละตัว
แล้วมันจะดีเอ
โอเค
ง
อืม กูละแสบหูเอง
เรื่อง
ไอ้ไอ้จิ้งจกตุ๊กแกไปไหนวะวันเนี้ย
ใครอ่ะ
ที่มัน เออมัน
ฮะ
ที่มัน
อันไหน
โอเคหนูปรับมาธรรมดาละ
อันไหน เคตาปา
โหลโหลโหลพี่เสียงผมเสียงผมปกติป่ะฮัลโหล
หนูหนูปกติไหมของของเขียวปกติไหม
เดี๋ยวก็โผล่มา
ปกติ
โอเค
โหลโหลเขียวของของพวกพี่ปกติป่ะ
ปกติละครับ
โอเคครับ
อันนี้เขามาแค่นี้เราเขาเล่นได้ยี่สิบนาทีไม่เหรอใช่ปะ
มันมันมันต้องรอถึงห้าสิบแบบพี่ถ้าห้าสิบไม่มาน่าจะโดนปรับมั้ง
ตอนนั้นเขาว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เขาเรียกมาครบอะเขาเรียก อย่าอย่าพึ่งได้ไหม
ไม่ไม่ งงเลยแหละตอนเนี้ยคือ ทำไมมี
สวัสดีครับไปรุ่
บัฟไปเลยนะ
น สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ยใส่เกาะนะเว้ยอย่าเล่นนะ
โหลครับพี่มารวมกันที่รถหน่อยครับ
พี่พี่มันมันมันเป็นยังไงมั่ง
เล่นไปเถอะเราก็รู้
อันนี้เสียงผมปกติไหมอ่ะ
ปกติ
มันมันคือรากไม้ชนิดหนึ่งครับหัวสีม่วงๆอยู่ในดิน
อ่าถ้าถ้าจะแบบอ่าขอขอเป็นวงกลางนะเราจะไม่เอาตะโกนนะ
โหลโหลพี่มันเวลาตอรี่แล้วใครอยู่ตรงหินมากลับมาหน่อยดิ
ไม่เราเล่นไม่ครบหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออมึงปล่อยกูเหอะมึงปล่อยกูเหอะมึงเล่นกันไปเลย
เออเล่นไปเลยไหม
ไอ้ใบทองเขายืนนะดีแล้ว
พออยู่แล้ว
เนี่ยสี่สิบแล้วจะเล่นเมื่อไหร่เข้าไปเลยมา
ใบทองอยู่ไหนก็ได้
ไปโดดไปมาโดดมาโดดมาโดดมารอเพื่อนด้วยข้างหน้า
เอาแมงดีเอาแมงดีเอาแมงดี
โดดไปโดดไปโหล
รีเพื่อนด้วยนะ
เอ้ยข้างหน้าหยุดก่อนข้างหน้าหยุดก่อนข้างหลังตามไม่ทันโหล
เจ็ดคนครบนะ
ไอเด็ก
เอามันเอามันเอามัน
<laughs>
พูดไปดิพูดไปดิพูดไปดิ
เอามัน
ใจเย็นพี่ใจเย็น
ไอเด็กเวนไอเด็กเวน
ปากมึง
เ
เฮียเฮียเฮียอะไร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 ไอ้สัตว์
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เฮีย
เอาเลยเดี๋ยวคุมให้
ตายยังไอ้เฮียตายยังตายยัง
พวก มึงอย่าห่วงบัฟได้ป่ะมึงช่วยชุบเพื่อนแล้วช่วยเล่นหน่อยได้ป่ะอย่าด่ากันเองด้วยมึงเล่นกันก่อน
เอออย่าด่ากันเองคุยข้างนอกนอกวง
ถ้าจะด่าอะไรก็ไม่ต้องกดวอลครับ
เอามันมันชุบข้างบนมันชุบข้างบนเอามีดไปจ้วงเลยมีดไปจ้วงเลย
เหี้ยตายก่อนดิ เอาเหี้ยกูยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งห่วงบัฟ
อยู่กันอยู่กันอยู่ก่อนกัน
เขียวตายได้ไงไม่รู้อ่ะ
โหลไปช่วยเพื่อนฆ่าให้หมดก่อนเดี๋ยวได้บัฟอยู่แล้วแหละ
เสียงด้วยกระจายเสียงด้วยตายแล้วเข้าวอล
อะไรสัตว์
เยอะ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 คอนเทนเนอร์เยอะไปคอนเทนเนอร์เยอะไป
ดึงศพไปคนนึงดึงศพไปคนนึง
บูดี
กระจายด้วยกระจายด้วยตายเข้าวอล
ไม้มโนไอ้ควาย
เข้าวอลตายแล้วเข้าวอล
ไม้มันหน่วงไม้มันหน่วง
ดึงเพื่อนไปชุบคนนึงโหลเด้งกูปะ
ควาย
ควายเหี้ยกระจอกไอ้ควายโง่
<laughs>
มึงดูนะไอ้เหี้ยมีปัญญาซื้อเกาะปะกูปัดให้มึงดูเลยแหละไอ้เหี้ยจนไอ้ควายจนเหมือนพ่อเหมือนแม่มึงไอ้ควายโง่เหี้ยลูกกะลีเอาว่ะไอ้เหี้ยครอบครัวสุดรวม
เอามานับคนนี้เอามานับคนนี้
ไอ้เหี้ย
ฮัลโหลฮัลโหลมึงถอดแฟชั่นกันดีเล่นตอรี่อ่ะ
นับคนนี้แปดเจ็ดนับหนึ่งเจ็ดนับหนึ่งแต้มนับ
ฟังเจเขาหน่อยดิเขาบอกให้ถอด
ไอ้
เฮ้ยไปเอาไปเอารถไปเอารถ
เอาได้ไหมพูดได้
อยากจะแหลมมากๆไอ้เหี้ยไม่ดูสภาพเพื่อนเลยไอ้
ขโมยรถได้ใช่ปะ
ไอ้เขียวมึง
ไม่ได้
ยัง
เห็นมึงล้ม
พอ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 
เฮ้ยเดินวิ่งเดินไปวิ่งตายได้ไงไม่รู้อ่ะ